ผมดุแล้วเหรอครับ ก็พี่ก็ก็ดุอยู่แล้วนะไม่ได้ปากหวานเหมือนผัวเก่าเรานะ นะฮะจะให้ปากหวานเหมือนผัวเก่าเราเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ ผมมีแว่นอยู่สองอันสามอัน นะครับ พี่ไม่ได้ปากหวานเหมือนผัวเก่าเรานะ นะฮะไหนล่ะไปไหนล่ะเมื่อกี้คนถามอ่ะ นะฮะ เจ้ากระบอกครับบอกกาต่อเลยครับถ้าจบคดีรถยนต์ค่าส่วนต่างแล้วนะครับเราสามารถเช่าซื้อรถได้ไหมครับได้ครับถ้าเขาปล่อย นะฮะจะติดไฟแนนซ์ไม่ติดไฟแนนซ์เครดิตไม่เครดิตได้หมดนะครับถ้าเขาปล่อยให้คุณน่ะ เออย่านนะฮะ หนูคนถามบอก นะฮะถามอะไรนะเมื่อกี้นี่ เออสามีภรรยาหย่ากันขาดจากกันพี่น้องครับฝ่ายหญิงสามารถรับเป็นบุตรบุญธรรมได้ไหมอย่าขาดจากกันพี่น้องฝ่ายหญิงไม่ควร นะครับถามว่ารับเป็นบุตรบุญธรรมไม่ได้ครับแต่ควรไหมไม่ควร อย่าให้ลูกเราไปเป็นลูกคนอื่นอย่าหาทำ นะครับมีปัญญามีลูกก็ต้องมีปัญญาเลี้ยงลูกด้วย นะครับอย่าไปหวังสมบัติพัสถานคนอื่นครับถ้ามันจะให้คุณมันให้ลูกคุณให้มันโอนให้ตอนนี้แหละครับไม่ต้องไปรับรองรับรวงบุตรอะไรบ้าบอคอแตกหรอกครับมันมีปัญหาเยอะในอนาคต นะครับมีปัญญาเอากันก็ต้องมีปัญญาเลี้ยงลูกครับก็ต้องมีปัญญาจ่ายครับผมโอเคไหมครับ โอเคนะ ไม่เอาหรอคะสวนทุเรียนหนึ่งร้อยไร่แค่คุมคนงานครับไม่ครับขายครับ ไปทำอะไรให้มันลำบากชีวิตอยู่ไม่ถึงพันปีหรอกครับจะไปทำให้มันลำบากทำไมอ่ะขายครับ นะไม่ต้องไปหวังลูกเต้าสักการะหรอกครับมันเกิดมาให้มันหาใหม่ นะครับขายมาใช้ก่อน นะครับชาติหนึ่งเกิดมาก็ต้องมาขับ บี เอ็ม ขับเบนซ์ฮะ ต้องมาอยู่บ้านแพงๆครับต้องมารู้ว่าความไฮโซมันทำยังไงเกิดมาชีวิตหนึ่งต้องเอาให้มันคุ้มครับ ไม่ใช่เกิดมาแล้วปั๊บนะครับมาทำสมบัติให้ลูกหลาน สองพัน ล้าน สามพัน ล้านสุดท้ายตัวเองนะครับกินแต่เก่าๆใช้ชีวิตไม่มีความสุขมึงเกิดมาทำไม นะครับจริงไหมผมพูดถูกไหมหรือไม่ถูกก็แล้วแต่นะมุมมองใครมุมมองมันเป็นผมผมใช้ครับผมไม่สนใจ นะครับแบรนด์นงแบรนด์เนมเขาเถียงกันเนี่ยไม่ควรซื้อแบรนด์เนมซื้อแม่งมาใช้อ่ะมึงเกิดมาแล้วมึงไม่ใช้ของเหรอใช้สิครับไม่รู้ว่าชาติได้ได้เกิดหรือเปล่านะครับชาตินี้ใช้ฮะอยากกินอะไรกินฮะอยากทำอะไรทำครับเงินหามาให้คนอื่นใช้ทำไมอ่ะไม่หามาใช้เองอะฮะ พูดถูกไหมอ่ะ เออนะครับรีบใช้รีบทำรีบไป จะไปเที่ยวอะไรก็รีบไปจะกินอะไรก็รีบกิน นะครับไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้หวงไว้หวงไว้ให้ลูกให้หลานนะครับมีแต่มันรอผลาญแหละครับพวกนั้นน่ะ แล้วมันไม่มีปัญญาด้วยนะฮะแล้วมันก็ผลาญอย่างเดียวหมดสมบัติผัดกันชมครับไม่ต้องคิดเยอะอยู่ไม่ถึงพันปีสักคนหรอกครับรีบใช้ให้มันหมดนะครับเหลือให้มันจำนวนหนึ่งพอสมควรกูให้มึงแค่นี้มึงมีปัญญาหาต่อเรื่องของมึงมึงมึงไม่มีปัญญาหาต่อมึงจนก็เรื่องชีวิตมึงนะกูให้มึงได้แค่นี้ส่วนกูก็ต้องมีความสุข นะเมื่อก่อนไม่เคยคิดนะครับคิดอย่างนี้คิดแบบนี้ คิดแบบผมเนี่ย เกิดมาเราหาเองครับผมอดหลับอดนอนนะครับผมได้กินข้าวน้อยผมทำงานหนักหาไม่ผู้ใดใส่ขันว่าหาไม่เจ้าของใส่ นะครับคิดได้ไงหาไม่ให้ลูกให้เต้านู่นนี่นั่นมาคุณรู้ไหมล่ะว่าแก่มามันจะเลี้ยงคุณไหมไปเลี้ยงผัวจ้อยเหมือนที่ผู้เจ้าทำมาแหละนะครับเคยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไหมไม่เคยนะฮะเลี้ยงผัวนี่เปย์ผู้นู่นนะเอาสมบัติเราไปไปแจกผู้นะฮะแบบเนี้ย บ้างไงเสยนนท์ มันมาได้ยังเสนนท์ พี่พูดจนเหนื่อยแล้วเนี่ย วันนี้มาไวคุณทนายสุดหล่อจริงค่ะน้องทนายพูดถูกครับคิดคิดใหม่เราคิดแบบคนมีสมองคิดอ่ะอย่าไปคิดอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่ว เข้าใจไหมครับคิดใหม่คิดแบบบูรณาการคิดแบบใหม่ๆหน่อยสิคิดแบบที่มันเป็นความเป็นจริงหน่อย ตอนนี้กินได้ไปเที่ยวได้แต่งตัวได้ทำให้มันสวยครับเนี่ยสามสิบกว่า อย่าเพิ่งสะดวกแก่เข้าใจไหมฮะ ซื้อมากินวิตามินน่ะนะครับอันไหนมันเล็กมันไม่ฟูก็อันไหนมันไม่ฟิตก็ไปทำใหม่ให้มันสวยอยู่เรื่อยๆเสื้อผ้าก็ซื้อมาใช้ นะครับแฟชั่นน่ะเขาเปลี่ยนไปทุกปีทุกเดือนทุกอะไรก็มีเงินก็ซื้อมาใช้ให้มีความสุขครับคิดแบบนี้ต้องต้องมีด้วยใช้ด้วยกินด้วยใช้มาใช้ไปเข้าใจไหมฮะไปเรื่อยๆไม่ใช่รอเก็บถึงค่อยไปซื้ออย่างเงี้ยครับมึงตุยก่อนนะ นะครับ มึงตุยก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยทำห้าสิบมึงทำให้ใครดู นะครับจริงไหมฮะห้าสิบกว่าเดี๋ยวไปทำสวยทำสวยได้ดูสภาพก่อนนะครับดูหนังหน้าก่อนห้าสิบมันไม่เหมือนยี่สิบหรอกครับมันไม่เหมือนสามสิบหรอกครับหกสิบแล้วสวยไม่ใช่หรอกครับตามวัยนะครับสวยเกือบเข้าโรงแล้วครับแบบนั้นน่ะคิดให้มันถูกด้วยเข้าใจไหมครับมีวันนี้ทำแค่นี้ฮะมีพรุ่งนี้ก็ทำแค่นี้ฮะทำไปก่อนตามวัยตามความเหมาะสมไปเก็บส่วนหนึ่งใช้ส่วนหนึ่งเข้าใจไหมครับอย่าให้ได้สอนเอาสวยพลาสติกสวยไหมล่ะครับ ก็ควรจะสวยนะฮะ อ้าวห้าสิบก็สวยได้สวยได้ครับตามวัยนั่นแหละ นะครับแต่มันก็ควรจะสวยตั้งแต่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบตามวัยไหมล่ะ นะครับหรือสามสิบปั๊บใส่เสื้ออันใส่เสื้อบักกะแรงละใส่เสื้อคอกระเช้าไปละพร้อมแก่แล้วครับสะดวกแก่แล้วครับ ผมไม่สะดวกแก่นะครับหวังว่า เอฟ ซี ผมจะไม่สะดวกแก่นะครับ ผมแบบนี้เรียกซองสูงไหมไม่รู้ครับพี่แล้วแต่ช่างตัดให้ ไม่นะอย่าแก่นะครับยี่สิบยังไม่มีเงินทำก็ทำตามเหมาะสมนั่นแหละขนาดสิบสี่ สิบห้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้ามันไม่มีเงินมันยังแดกอุทัยทิพย์ให้ปากแดงอยู่จริงไหมครับ เลิกทำเสียงสูงได้ไหมนะฮะขนาดสิบสี่ สิบห้าไม่มีเงินไปซื้ออุทัยทิพย์นะครับมาแดกให้ปากแดงอยู่จริงไหมมีใครมี feel นี้บ้าง นะฮะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยนะครับแดกอุทัยทิพย์ให้ปากแดงอ่ะ นะฮะไม่มีเงินซื้อลิปสติกนะฮะแดกอุทัยทิพย์เอา นะฮะเฮ้ยจริงไหม ผมพูดถูกไหมหรือไม่ถูก อืม ทาแก้ม นะฮะแก่ก็ใช้อุทัยทิพย์ได้นะครับไม่ไม่รู้จักนะฮะ อยู่นิ่งขอแคปหน่อยค่ะ วันนี้เกี่ยวกันนะครับ สวยตามตังในกระเป๋าใช่ครับผมนะฮะมีคนถามผมว่าทำไมหล่อขึ้นผมอยากบอกว่าครับว่ารวยขึ้นรวยขึ้นมันก็หล่อขึ้นนะฮะถ้าจนมันก็ไม่หล่อครับจริงไหมพี่ ทนายเลิกทำเสียงดุได้ไหมอ่ะ รวยตอนแก่จ้าคุณทนายนะครับทำตอนแก่อุ้ยนะครับทำไมต้องรอตอนแก่แล้วค่อยทำครับพี่ทำแม่งตอนนี้แหละครับมีตอนนี้เท่าไหร่ก็ทำตอนนี้ฮะสมัยนั้นฮิตกันใช้อุทัยทิพย์ เกี่ยวกาดมากเลยครับ ฟังเพลินคุณทนายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับแต่จนกระสวยบ่ได้ทั้งใจนะครับ หนึ่งในนั้นสี่สิบแปดไม่สะดวกแก่ค่ะเยี่ยมผมชอบแบบนี้แหละครับบางคนดูสภาพโอ้ย สามสิบหนึ่งเท่าละผมดูเพื่อนผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับดูสภาพโอ้ย นะครับ เดี๋ยวเบิ่งกับสมควรแล้วแหละนะครับเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งกับว่าเป็นตะยาก นะฮะ บางคนทำไมผัวพี่มีเมียน้อยเหลียวเบิ่งเมียหลวงก็เป็นตะยากให้ นะครับ จริงไหมพี่ไอ้มองมามันน่ากินหน่อยสิผัวไม่อยากกินนะครับคนอื่นก็อยากกินบ้าง นะฮะแม่นบอกครับสี่สิบห้าบสะดวกค่ะ เออผัวไม่อยากเราเออคนอื่นเขาก็อยากเราอ่ะมึงไม่อยากกูคนอื่นเขาอยากกูอะไรอย่างเงี้ยฮะ หนึ่งในนั้นโหหกสิบแปดไม่สะดวกแก่ สุดยอดมากเลยครับ เข้าใจไหมฮะมันต้องแบบนั้นครับผมว่าแม่นเหลียวเบิ้งเออกับผัวกับว่าอยากผู้อื่นกับว่าเหลียวเบิ้งว่าเป็นแต่อยากให้ นะครับน้ำกับว่าอาบนะครับเห็นอยู่ปึกซึกอยู่มันก็ไม่ควร เข้าใจไหมฮะสามสิบห้าปีครับผม จริงไหมพี่เห็นอยู่ปึกซึกอยู่เอ็ดอยู่หืดหืดอยู่ นะครับแหลกเหมือนหมูนอนเฝ้าบ้านเหมือนหมาเนี่ยอย่าหาทำ นะครับมันต้องเลือดเลยฮะเป็นเมียเป็นผู้หญิงมันต้องสวยฮะ จริงรวยก็หล่อขึ้นสวยก็เอ่อรวยขึ้นนี่หล่อขึ้นดูดีขึ้นหมดนะครับบางคนบอกรองอ่านไม่ทันฮะขำปอดโยกเลยค่ะพี่สะดวกไหมครับจองหมอแป๊บครับสวัสดีติดตามใหม่ค่ะ ห้าสิบไม่สะดวกค่ะเยี่ยมครับพี่แต่จะให้ผมไปเสวนากับคนคนเดียวผมไม่เอาด้วยหรอกครับรำคาญเสียเวลาเวลาครับพี่ นะฮะมันเป็นปกติของเขามันเป็นทุกข์ของมันไม่ใช่ทุกข์ของผมเพราะผมก็ดำเนินชีวิตต่อไปอยู่ดี ว่าไงเสยนนท์รับสายแทน ห้าสิบไม่สะดวกแก่ค่ะอยู่ทีมเดียวกันได้ครับพี่ เอ่อถ้าจะปรึกษาอย่างจริงจังโทรศัพท์เลยครับตามเบอร์ ทำไมอ่ะ
ของมันไลน์
เอาเราไม่รู้จักไลฟ์สดหรอ
รู้แต่มันไลน์ขึ้นมา ตาไปดูเลย
ฮะแบบว่าหนีหนี้เขาจะให้ผมตอบมันยังไงผมถามหน่อย นะครับถามแบบปัญญาอ่อนนะบางคนเนี่ยจะให้ผมตอบยังไงข้อกฎหมายมันได้แบบนี้อ่ะแล้วจะให้เราตอบแบบเออแบบนั้นแบบนี้จะโอ้มันเป็นไปไม่ได้มึงรับความจริงให้ได้ก่อนอันดับแรกอ่ะ จริงไหมพี่ จริงไหมอ่ะ รับความจริงให้ได้ก่อน นะครับทีมนี้รวมทนายหล่อค่ะ เข้ารวมแล้วค่ะ นะฮะไหนอีไหนอีไหนด่าผมต้องเอาทัวร์ไปลงมันนะ นะฮะขอหน่อยซิไปตามมาซิใครส่งมาให้ผมดูทางหน่อยนะครับนะผมจะเอา เอฟ ซี ผมไปถามมันดูซิผมพูดไปดีตรงไหน นะฮะ ไหนไหนไหนเอามาดูที่ส่งมาทาง inbox นี้ไปเจอมาเอามาดูเลยส่งมานะเดี๋ยวจะไปถามดูเองเลยไปถามเองเลยว่ายังไง นะฮะ คราวหน้าถ้าสะดวก นะครับแบบนี้นะครับเอาอย่างนี้คราวหน้าจะปรึกษาแล้วบอกว่าผมไม่ดีเปิดคลิปเสียงผมได้เลยเวลาผมพูด เราจะได้รู้กันเลยว่าเวลาคุณถามเนี่ยกับคนที่ด่าคนที่ตอบเนี่ยกับคนที่ถามเนี่ยใครน่าด่ากว่ากันลองดูได้เลยนะครับได้รู้กันไปเลยนะครับไม่ใช่ไปพูดฝ่ายเดียวนะครับเอาคลิปเสียงไปลงด้วยนะครับ เอาคลิปเสียงไปลงด้วย จะได้รู้ ใช่ไหมฮะพี่ว่าเหมาะสมดีไหมเออถ้าผมตอบพี่ไม่ดีคนอื่นจะได้ด่าผมผมก็ยอมรับผมไม่เคยเสียใจหรอกครับถ้าผมผิด นะแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้น ระวังนะครับทัวร์มันจะสวนนะผมบอกก่อนมันจะไม่มีที่จอดทัวร์นะฮะ ถ้าไม่สะดวกฟังความจริงก็ไม่ต้องโทร ไม่รู้ครับพี่แต่ให้ตามใจเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ทนายตาบวมเหรอครับพี่ นะฮะ ทนายสุดหล่อสวัสดีด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับผม ฟาดมาโหลดค่ะขออยากปรึกษาครับถือโกงออมสี่ห้าแสนนะครับดอกล่อควายเหรอครับมีแต่พวกควายเล่นนะแบบเนี้ย นะฮะมาก็โดนไปก่อนหนึ่งกลุ่มแล้วครับนะมีแต่ดอกล่อควายฮะมีแต่ควายเล่นนะ นะครับเขาพูดมามีแต่คน เดาว่าคือเจ้าโอ้ยไม่มีหรอกครับมีคนเดียวหรอกครับด่านะครับคนอื่นอวยหมดไปจ้างเขาสิครับไม่สนใจนะฮะผมไม่ได้บอกให้ใครมาจ้างผมนะฮะ นะฮะไปจ้างคนอื่นได้เลยนะฮะหาที่ดีๆหาที่พูดเพราะๆหาที่ใช่ตามใจท่านสิครับ แล้วท่านจะรู้ว่าความจริงมันเป็นยังไง นะฮะอยากมีผัวเป็นทนายทำไงดีคะหาสิครับพี่มีเงินหรือเปล่าเราอ่ะไม่มีผ่านไม่ได้หรอกครับปีนี้ชาตินี้ไม่ได้ครับรวยได้แน่นอน นะทนายหล่อพูดทันสมัยจ้านะฮะโอนเงินผิดคนรู้จักแต่พูดกันไปแล้วนะครับพูดไม่ดีเลยครับพี่ไปแจ้งความจับก็แล้วกันถ้าเขาไม่คืนให้ยักยอกทรัพย์ตามมาตราสามห้าสองวรรคสอง ทนายหล่อบอกขอบคุณด้วยนะครับทนายมีหลอกไหมครับไม่รู้ครับผมแต่ผมไม่เคยหลอกใครครับ มามาพร้อมเปย์ มันจะมากี่โมงอ่ะ
ไปไหมอ่ะ ไม่บอก
ถามมันก่อนว่ามันอยู่ไหนเคยโทรหาแล้วครับจำได้แม่นค่ะ พูดตรงดีค่ะตำรวจรีบไถประชาชนเขียนใบสั่งแบบมั่วๆครับแจ้งจับเลยพี่เหมือนทนายเหมือนเจอทนายที่พิษโลกใช่ครับสองวันที่แล้วเมื่อไหร่ทนายจะลดสเปคคะลดทำไมครับพี่ทำไมมาตรฐานต้องลดลงอ่ะ นะครับไม่มีก็ไม่ได้มีปัญหาครับ เคยตัวปรึกษาสองปีแล้วทนายตรงๆแบบนี้มาแล้วค่ะทนายตรงๆจริงค่ะ
เป็นไง
ไปเจอ
แค่จริงนะ
ไปเจอร้านเลยไหมอ่ะ
ถ้าไม่จริงนี่ ลองหมดแล้วนะ
เอาหนูบ้าเหรอครับถ้ามีเงินหาผัวเป็นทนายได้ใช่ไหมใช่ครับพี่ ใครมันจะไปเสียเงินน่ะพี่อยากได้ใครผมมาบอกผมได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมจัดการให้เอง
อ่าไม่ไหว แย่ดี
ตำรวจเรียกใต้โต๊ะมีวิธีแก้เผ็ดไหมครับกล้องคิดแจ้งจับเอา
นะ ที่ไปร้านไหนนะ ที่ไปร้านไหนนะ
ไม่รู้จะไปร้านไหนอ่ะ
ที่พักถามอยากกินอะไรใหม่ๆไหมอ่ะ
โอ้ยพี่ไม่ไปหรอกเดี๋ยวพี่ไปกินพาไปเดินเข้าเซเว่นเลยงบคนละร้อย
แกอยากกินอะไรที่มันไม่ใช่ข้าว ปิ้งยงปิ้งย่างอะไร
ไม่เป็นไรก๋วยเตี๋ยวตรงหน้าปากซอยอ่ะ จำกันได้ไหมเดี๋ยวมันจำไม่ได้พานไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย
หืม
ไม่มีนักสืบครับนักสืบเราต้องหาเองครับผม
เราอยากกินอะไรแม่เนี่ย
มันโกงบ่อยนี่แหละครับพี่อย่าให้กินส้มตำเยอะครับโซเดียมมันเยอะ
ไม่รู้ กินอะไรตีน้อยก็คนเยอะกว่าเราเยอะ
ทนายขึ้นหน้าใสแท้ไม่ใช้ครีมครับ